แกงส้ม แกงส้มกับแม่ทำอะไรคะ น่ะ หนี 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 แม่เรานี่ชอบหนีจังเลยนะ จะไปไหนคะ ฮะ แกงส้มเอ้ย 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 ตามมาเร็ว ตามมา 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 โอ้ เขามองกระรอก นั่น มีกระรอกอยู่ตัวหนึ่ง เห็นหรือเปล่า จ้อง จ้อง จ้องกัน มีกระรอกอยู่ตัวหนึ่งนะคะ นี่บนต้นมะเฟือง ไหน ดูก่อน ดูก่อน ต้นมะเฟืองนั่นไง มา โอ๊ย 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 เอา เอา เอาหล่นให้ได้ อร่อย อร่อยค่ะ นั่นว่าแล้ว หล่นแล้ว นั่น หล่นแล้ว อันนี้ค่ะ จ้องใหญ่เลย จ้องใหญ่เลย จะสักบาทดีไหม จ้องใหญ่เลย แกงเร็ว แกงเร็ว แกงมานี่เร็ว แกงส้มมาแล้ว มา แกงส้ม แกงส้ม แกงส้มจ๋า แกงส้มจ๋า ฮะ ฮะ เอาไหม เอาไหม กินหรือยัง กินอาหารเม็ดหรือยัง กินอาหารเม็ดหรือยัง ไป ไป เร็ว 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 นั่นหนีเลย